โอ้โห เท่มาก เท่มาก มังชิบหาย สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับ เราก็จะมาเป็นพนักงาน Part Time กันดูนะครับ ใน I am Parttimeworker จะเป็นยังไงครับ ไปลองดูกันนะครับ ไปฉันชื่อเบสึฉันก็เป็นเพียงพลเรือนธรรมดาคนหนึ่ง ฉันเพิ่งเข้ามาอยู่ในเมืองเมืองนี้ เมืองอิฮิเคกิ ฉันได้ยินมาว่าปกติแล้วที่นี่ไม่ค่อยปลอดภัย และชาวบ้านที่ใส่ที่เนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะชอบบวกกัน <laughs> ชอบปะทะกันอะ
อ้าวอ้าว
วันนี้เป็นวันแรกของฉันในการทำงาน Part Time ฉันต้องไปละ ฉันไม่อยากจะ ฉันไม่อยากจะสาย สถานที่ทำงานของฉันอยู่เลยกลางใจเมืองไปหน่อย มาเริ่มมาเลยทุกคน ฉันกำลังมุ่งหน้าไปทำงาน ก็มันก็บอกแล้วนะว่าปุ่มไหนเป็นปุ่มไหน โอ้แมน มันนอนเมาอะไรตรงนี้ล่ะ ฮัลโหล ไปรีบทำงาน เราไม่ต้องไปดูของเขาหรอก เราไม่ต้องไปยุ่งเรื่องเขา อ่า ถึงละ อันนี้คือร้านสะดวกซื้อที่ที่ฉันจะเริ่มงาน ฉันจะไปทักทายหัวหน้าก่อน ไหนหัวหน้าเรา นี่เหรอ โอ้โอ้อืม สวัสดีครับ มาละ อันนี้หัวหน้าเราเนี่ยเลย โอ้ คุณนั่นเอง ฉันกำลังตั้งตารอนายอยู่เลยล่ะ ไป ครับ ผมจะทำให้ดีที่สุดครับ ลูกค้ายังไม่มาตอนนี้ คุณลองเข้ามาดูข้างในก่อนสิ ก่อนที่คุณจะเริ่มงานอ่ะ เมื่อคุณพร้อมคุณก็มาอยู่ที่เคาน์เตอร์บาร์นะ ตำแหน่งคุณ โอเค เดี๋ยวเราลองเดินดูรอบๆก่อนนะ ในร้านสะดวกซื้อเราเป็นไงบ้าง เซเว่นปะนี่ เอ๊แต่ถ้าที่นี่เป็นญี่ปุ่นน่าจะต้องเป็นลอสันปะข้ามถ่ายรูป โอเค ก็ไม่ได้มีอะไรนะ โอเคสำรวจเสร็จละ มีชงมีชานะ อุ้ย อะไรอะเฮ้ย เฮ้ย ใครมาอยู่ในห้องนี้อะคนนี้ คนนี้ชื่อนีน่า นีน่า นีน่าบอกว่า คุณคือพนักงานใหม่ ใช่ไหม งานของฉันวันนี้เสร็จแล้ว แต่ก็ยินดีที่ได้เจอนะ ครับผม ยินดีได้พบเช่นกันครับ นี่น้ำเสียงหล่อหน่อยนะ มันจะเป็นงานที่ยากนะ แต่ยังไงก็โชคดีล่ะ โอเค แล้วเราเดินทะลุทะลุประตูไปละ ไม่เป็นไร อืม หัวหน้าเราจ้องเราใหญ่เลยนะ โอเคอะมาเริ่มเลย ขอบคุณที่ทำงานหนักนะคะ โอเค ฝันดี ขอบคุณที่ทำงานหนักนะครับ อืม เราบอก เออจริงสิ ฉันมีบางอย่างที่ต้องไปทำ ขอโทษทีนะ คุณงั้นก็ฝากจัดการดูแลที่นี่ด้วยนะหืให้ผมดูที่นี่คนเดียวในวันแรกผมเลยเหรอครับ หัวหน้า ไม่เป็นไรนะ งานง่ายๆ เดี๋ยวฉันจะช่วยคำแนะนำนายผ่านทางมือถือเอง ใจเย็นน่ะ โอเคงั้น ฝากด้วยแล้วกันนะ ฝากกันอย่างนี้เลยเหรอ ฝากกันงี้เลยเหรอ วันแรกอะนะ ปล่อยผมอยู่คนเดียว ฮัลโหล หัวหน้ากลับมาก่อน กลับมาก่อน กลับมาก่อน โอเค เกมมันก็บอกให้เรารอหัวหน้าโทรมานะ โอเค รอก่อน มือถืออยู่ไหนอ๋อ หัวหน้าโทรมาละ เฮ้ย นายได้ยินฉันไหม ก่อนอื่นเลย ถือเครื่องสแกนไว้ซะ เมื่อลูกค้านำสิ่งของมา แล้วก็สแกนให้เขา ง่ายใช่ไหมล่ะ ก็น่าจะง่ายนะครับ เครื่องสแกนอยู่ไหน อ๋อ นี่ไง เฮ้ย ลูกค้ามาแล้วทุกคน ชิมาเซ <laughs> ใช่ปะซิมาเซ เฮ้ย อ่า มาเริ่มเลย ครับ ลูกพี่ โอ้ มา สแกน ตีด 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 ตีดโอ้ย ไม่โดน ตีด ตีด โอ้ย มีอีกอันนึงเหรอ ติด โอเค อุ้ย ชิว ไหวชิว หัวหน้าโทรมา นายทำดีมาก หัวหน้าบอกว่า ทำงานกับเครื่องคิดตังค์ทำให้ร้านได้เรตติ้งที่ดี โอเค ทีนี้ก็จัดการกับลูกค้าที่มีปัญหาซะ ใช้อาวุธแล้วก็ทุบพวกมันซะ ฮะ เฮ้ย นี่ทุบคนได้เหรอ โอ้ นี่มีอาวุธด้วยว่ะ ทุบให้ เอ้ย แฉลง แฉลงของเรา ก็คือ มันจะมีลูกค้าที่ทำตัวมีปัญหานะ แล้วก็เราต้องทุบมัน โอเค ลูกค้ามาอีกแล้วเหรอ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เฮ้ย เฮ้ย สูบบุหรี่ร้านคืออะไรล่ะนี่ฮะสูบบุหรี่ร้านคือ ฮะ บอกว่า เฮ้ย หรือมึงอยากจะลองอ่ะ อยากจะลองเหรอ เฮ้ย อยากจะลองเหรอ อืม ขอโทษสิ หัวหน้าโทรมาบอกว่า เอ้ย นายทำงานได้ดีมาก แจ๋วเลย ทุบมันซะ ปล่อยให้ลูกค้าที่สร้างปัญหา เดินเตะๆภายในร้านทำให้ร้านเราได้เรตติ้งที่แย่นะ บางทีไม่ใช่ลูกค้า หรือบางทีก็ใช่ ตีผู้ที่สร้างปัญหาซะ อ๋อ งานของฉันเสร็จละ ฉันรู้สึกขี้เกียจมากวันนี้ ฉันจะไปหาอะไรดื่มแล้วนะ เฮ้ย หัวหน้า มึงจะไปหาเบียร์ดื่มหรือทิ้งกูไปที่ร้านไม่ได้นะ ชวนกูไปด้วยสิ โอ้ ฉันหลอกเล่น จริงๆแล้ว ฉันถูกเรียกตัวจากสำนักงานใหญ่อะ อ๋อ แบบนี้เอง โอเค โอเค ต่อไปใช้ skill สแกนของนาย นายจะเห็นคนที่ก่อปัญหาบริเวณร้าน อ๋อ นี่ไง กด Y นะครับ ก็จะ อ๋อ นั่นไง นั่นไง เห็นละ เราก็จะเห็นลูกค้านะครับ ถ้าเรากด Y เฮ้ย นั่นไง อ๋อ นั่นไง นั่นไง ไอ้นี่จริงด้วย ไอ้นี่จริงไปดูสูบบุหรี่ สูบบุหรี่หน้าร้าน สูบบุหรี่ สูบบุหรี่หน้าร้านเหรอเฮ้อป้ายเขียน no smoking ฮะ โดน หัวหน้าโทรมาครับ เอ้ย ดูเหมือนนายเชี่ยวชาญในการใช้งานแล้วนี่ ตอนนี้นายเป็นพนักงานร้านสะดวกซื้อเต็มตัวแล้วนะ เริ่มเลยทุกคน เมื่อกี้ก็เป็น tutorial นะครับ ต่อมาก็จะเป็นของจริงละ ทำงานจนจบวัน มา ลูกค้า ลูกค้าอยู่ไหนครับ สวัสดีครับ รับอะไรครับวันนี้ รับอะไรดี เดี๋ยว เดี๋ยวนะ คือ คือ อะไรอ่ะ ลุง ลุงมันนอนอะไร อ้าว ติดลบเฉย ไม่ใช่คนนี้เหรอ ชิบหายแล้วคนไหนวะ เอ้า ฮัลโหล มึงก็เปิดดีๆสิ ใช้มือเปิดอ่ะ ทุบทำไมล่ะ ฮัลโหล เฮ้ย ลูกค้ามาแล้ว สักครู่นะครับลูกค้า แต่ผมจะรีบ คิดเงินให้เดี๋ยวนี้แหละ ตึ๊ด โอ้ย ตึ๊ด ตึ๊ด โอเค ใคร อ้าว อ้าว เฮ้ย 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 จะซื้อไหมของอ่ะ ไม่ เออ ซื้อ อ้าว เชี่ย ไม่ใช่นี่ว่ะ เฮ้ย เมื่อกี้มีคนเดินไปนี้ เฮ้ย บอกว่า ตอนนี้ฉันเมามาก ฉันขยับไม่ได้อีกต่อไปแล้ว มึงขยับไม่ได้หรอ เฮ้อ มากินของในร้านฟรี โอ้โห แถมเมานอนในร้านอีก ได้ไงเนี่ย เฮ้อ ได้ไง เอาล่ะ เฮ้ย แกะกินยังไม่ซื้อเลย ยังไม่จ่ายตังค์เลย เฮ้อ ต้องเก็บอีกไหมเนี่ย พวกมึงเนี่ย โอ้ย อะไรอีก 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 เฮ้ย เฮ้ย อ้าว อยู่นอกร้าน ฮัลโหล โอ้ย เขาเช็คเงิน เช็คบิล เช็คบิลเขาก่อน สักครู่นะครับลูกค้า ติด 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 อึ๊แป๊บหนึ่งนะ ไอ้พวกนั้น ไอ้พวกนั้นมันอยู่ตรงนี้ โอ้ย ถีบล็อกเกอร์ อยากจะเปิด เปิด เปิดดีๆ เปิดดีๆสิ แล้วมึง มานอนตรงถังขยะทำไม หือ ออกไป อะไรอีก ป้า ไม่เกี่ยวใช่ปะ ต้องไปเก็บตังค์ให้ลูกค้าอีก ไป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  เร็ว โอ้ยลูกค้ารอเนี่ย แป๊บนึงครับลูกค้า เช็คบิลให้หน่อยนี่แหละ ติด โอ้ย ข้าวปั้นมามามา เฮ้ย โอ้ยเบียร์เอ้ยน้ำเปล่านี่หว่า แป๊บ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 ลูกค้าโอ้ยทำไมลูกค้าเยอะขนาดนี้วะเนี่ย ลูกค้าเยอะจัด แป๊บนะ เดี๋ยวนะไอ้นี่ มึงรื้อของรื้อของมั่วตัวทำไมเฮ้อ เขาใครคนเก็บเนี่ยเฮ้อ โอ้ มีไหมมีใครอีกไหม โอ้ยไอ้นี่ ใครให้มึงนั่งตรงนี้ตรงหัวมุมโอ้โห มึงนี่เนาะ ใครบอก โทษทีครับลูกค้า พอดีต้องไปจัดการกับ โอ๊ย ไอ้พวกที่มันก่อกวนครับ อึส มามา โอ้ย มึงก็วางดีๆหน่อยไม่ได้เนาะ วาง อ่ะ ถ่ายรูปเพื่อ ถ่ายรูปเพื่อเฮ้ยมึงเนี่ย แป๊บหนึ่งลูกค้า โหมันลูกค้าเยอะขนาดนี้วะเนี่ย ลูกค้าเยอะมากเลย มีคนก่อปัญหาสี่คนเลยเหรอ ไหน ไหนวะ นุ่นเหรอ โอ้โห มานี่ มันใช่ที่ออกกำลังกายไหมตรงเนี้ยใช่ที่ออกกำลังกายไหมเฮ้อ ตามหาอีกตามหาอีก มีอีกไหม อ้าว โอ้ ฝึกฝนมากมั้งเฮ้อฝึกฝนมากมั้ง เฮ้ยวิ่ง วิ่งไปไหนล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ละอ้าว มึงมานอนตรงนี้ไม่ได้ใครก็เคยเฮ้ย ในห้องนี้มีไหม ไม่มีนะ เฮ้ยข้างนอกข้างนอกเห็นเลย เอ โอ้โห หยิบรื้อของแล้วขว้างทิ้งอย่างนี้ ทิ้งของทำไมเฮ้ย ทิ้งของทำไม โอ้ยโอ้ย เดี๋ยวนึงครับพี่แป๊บนึงครับลูกค้าใจเย็นครับลูกค้า เดี๋ยวผมสแกนให้ครับ พอดี เพื่อนร่วมงานผมเขาออกกะไปแล้วมันเลยยุ่งๆหน่อยครับลูกค้าขอโทษด้วยครับ เอ้ย มึงมาเต้นบีบอยอะไรตรงนี้ เต้นบีบอยตรงนี้ทำไมเฮ้ยใครเขาบอกใครเขาเคย ไอ้นี่มึงแกะกินยังไม่จ่ายตังค์ เฮ้ย ใครก็เคยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว แล้ว มึง มึงใครเนี่ย มึงเป็นใคร ยกมายินต้อนรับอะไร ไม่รู้จัก เดี๋ยวเดี๋ยวคุณลูกค้าสวัสดีครับลูกค้าครับมาครับ ผมสแกนให้แบบนี้นะครับ แป๊บนึงครับลูกค้า โอ้ย อยู่ไหนกัน มีคนนั่งในห้องนั้น มีคนนั่งในห้องนั้น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สแกนนี่ก่อน มีคนนั่งอยู่ในห้องนั้น นั่งอยู่ในห้องนี้ เฮ้อ รู้สึกเหมือนบ้าน บ้านมึงดี เฮ้อเฮ้อ รู้สึกเหมือนบ้านมากเอ้ย แล้ว แล้วไม่ปีน ปีนเคาน์เตอร์กูทำไม กูถามหน่อยเถอะ ฮะ ลูกค้าจะเช็คบิล เออเขาจะ โอ้ แล้วมึง โอ้โห ลูกค้าก็เนาะ มึงวางดีไม่ได้เหรอ วางดีๆไม่ได้ ต้องวางกระจุยกระจาย กูอยากจะทุบมึง เฮ้ย อุ้ย ฟาดผมเลยเหรอ เบสบอล เฮ้ย เพ เพเบสบอลเหรอฮะ สนุกมากมั้ง หืม เช็คก่อน ตรงไหนอีก ตรงนู้นปะ มีปะ อะไร มึงยืนโชว์ควายทำเพื่อ ไม่ไหวแล้วนะเฮ้อ โอ้ อ้าว โอ้โห มีธงด้วย ใครบอกให้มึงเอาธงมาปักบนร้านกู กูไม่ไหวกับมึงแล้ว หลายทีแล้ว ใครวู้ ใครวู้ นอกร้านเหรอ มีอีกสามคนนะ ตามหาก่อน โอ้โห ปาเบสบอล มึงไปเล่นที่อื่น เออ เล่นที่อื่น โอ้โห เท่มาก เท่มาก มัง ชิบหาย อะไรเนี่ย มึงมาวิ่งรอบอันนี้ มึงวิ่งทำไม วิ่งรอบนี้เพื่อ เฮ้ย ลุง ลุง ลุงทุบร้านกูทำไม ลุง โอ้ กูเหลือจะเชื่อ โอ้ โอ้ย เฮ้ย มึงมาแช่บ่อน้ำพุร้อนตรงนี้เลยเหรอฮะ โอ้ลูกค้าครับ มาแล้วครับ โอเคครับ ตึ๊ด ตึ๊ด โอเค เดี๋ยว หาก่อน เอ้ย ไอ้นี่ ไอ้นี่ เบ่งกล้าม สูบบุหรี่ สูบบุหรี่ก่อนแล้วกัน No smoking เขาห้ามสูบบุหรี่ ป้ายก็บอกอยู่ แล้วมึง มึง คือก่อกวนเหรอ มาก่อกวนอะไรตรงนี้ ฮะ ขอถามหน่อยเถอะ เฮ้ย โทษครับลูกค้าพอดีพอดีผมอยู่คนเดียวมันยุ่งมากเลยช่วงนี้จริง แป๊บนะเอ้ยมึงมึงมาขนไปทั้งเคาน์เตอร์ มึงมาขนไปอย่างนี้ไม่ได้ โอ้โห ลูกค้ามันก็วางดีไม่ได้เนาะ รู้ไม่ใช่ อืม อืม เหลืออีกคนนึงคนไหนวะเฮ้ยมึงกินมึงกินแล้ววางอย่างนั้น มึงกินแล้ววางอย่างนี้เลยเหรอมึงยังไม่จ่ายตังค์ ฮะ โอ้ มาแล้วครับลูกค้า ปึ๊บ <laughs> เดี๋ยวนะ แปลกๆปะ โฮโฮโฮโอเคลุง เป็นพนักงานผมก็เข้าไปซื้อของเอ้ย แอมวิ่งไปไหน อ๋อวิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้วไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว เดี๋ยวเดี๋ยว ฮัลโหล เพนกวิน ฮัลโหล เดี๋ยว เดี๋ยวฮัลโหลเพนกวินห้ามเข้าร้านอ้าวทุบลุงไปแล้ว เพน เอ้ยเพนเอ้ย ไอ้ทุบไม่โดน อ้าว เพนกวินเข้าไปร้านกูแล้ว เพนกวินเข้าไปร้านผมแล้วครับทุกคน แล้ว คือ นี่เขาเป็นใครเนี่ย ลูกค้าหรือยังไง อืม เฮ้ยเพนกวิน มึงมาขโมยของไม่ได้ มันไอ้เพนกวิน กูจะเอาไอ้เพนกวินมันฆ่าผมไปแล้ว โอ้โหรู้สึกเหมือนบ้าน รู้สึกเหมือนบ้านมากมั้งฮะ ไม่ใช่เอ้ยอะไรอะไรอีก เฮ้ยผีผี เดี๋ยว ผีห้ามเข้าร้านผีห้ามเข้าร้านโอ๊ยมึงมาป่า มาเล่นเบสบอลหน้าร้านกูไม่ได้ ไม่ได้ เดี๋ยวเฮ้ย แล้วใครไปเข้าห้อง store ผมเนี่ย ใคร มึงเข้ามาทำไม มึงเข้ามาทำไม แป๊บโอ๊ย เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว มึงพังร้านกู ซูเปอร์ฮีโร่ก็เหี้ยละ เดี๋ยว มึง เอาถังออกถึงจะได้มองเห็น โอ้ยร้านกูพังหมดแล้วเนี่ย สแกนเงินให้ลูกค้าก่อน โอ้ย เดี๋ยว ฮะ มันนี่ มันนี่มากมั้งเฮ้ยโจรเหรอเฮ้ยโจรเหรอ เดี๋ยว มึงก็ เลิกมาทำท่าอะไรน่ารักได้แล้ว หลายทีแล้วหลายทีแล้ว อีกตัวนี่อีกตัว มึงอีกตัวอีกตัวอีกตัว เฮ้ย เฮ้ย ไหนโอ้ย เลิกขุดสักที เลิกขุดสักที มาขุดต้นไม้กูทำไมเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยว ใครอีกโอ้ย จบไปแล้วครับทุกคน กับวันแรกของเรา หัวหน้าเรามาแล้ว โอ้ ไง ขอโทษสำหรับเรื่องนั้นนะ ฉันรู้มันเป็นวันที่ยากใช่ไหมล่ะ มันก็เป็นเรื่องจริงแหละที่นายต้องจัดการกับลูกค้าที่เป็นปัญหาแต่ ถ้านายไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะ นายสามารถตีพวกเขาได้เลย ลองตัวได้เหรอ ยิ้ม ยังไงก็ตามเดี๋ยวฉันจะไปเที่ยวแล้วเอ้ยเอ้ยไม่ไม่ไม่ฉันหมายถึง ไป business trip อะ เดินทางเพื่อดูงานอะนะ พอดีฉันได้งานเสริมที่ประกันสังคมอะก็ต้องไปดูงานนิดหน่อย ฝากนายดู ร้านขายของของเราสักเดือนนึงแล้วกันนะฉันไว้ใจนายนะนายเด็กใหม่ <laughs> ไอ้หัวหน้า มึงไปทำประกันสังคมแถมมึงยังใช้เงินประกันสังคมกูไปเที่ยวใช่ไหมไอ้ชิบหาย กูขอหน่อยเถอะวะ อ้าว ขอโทษ โอเค ฉันหลอกจากงานนี้แน่นอน อ้าว จบแล้วเหรอ <laughs> จบแล้วทุกคน อันนี้น่าจะเป็น เอ่อ ฉากจบแรกนะ น่าจะมีหลายฉากจบนะ โอเค วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามกันแล้วกันมานะครับ เดี๋ยวน่าจะมีซีซั่นสองนะ เดี๋ยว มาเล่นให้ดูกันใหม่ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ติดตามดู ขอบคุณครับ ไปละบรุย โอ้ยอันนี้มันมี คนที่เลยมันยังไม่เจออีกเยอะเลยเนี่ย ผมต้องหาเจอให้หมดนี่นะ เนี่ย ไอ้พวกเครื่องหมายอะไรเอ่ยเนี่ย คือเรายังหาไม่เจอนะ เอ้ย คือเรายังไม่เจอคนพวกนี้ ไอ้พวกนี้เราเจอแล้วไง เนี่ยเห็นไหม พวกเนี้ย เดี๋ยว เดี๋ยวเราต้องหาเพิ่ม